และยาขานะครับ เลิศล้ำเลิศล้ำภูมิปัญญางานฝีมือของพี่น้อง มีเอกลักษณ์ลวดลายเด่นคุณภาพดีบ่เป็นรอง ผลงานระดับห้าดาวนี้เจิญพอได้ตีตำบลแม่ยางร่องครับ
เจ้าก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนตำบลแม่บ้านไกลงดงามล่ำเหลือ ท่านนายกชาตรีกับทีมงานเปิ่นมาเจ้าทั้งคณะสภาท่านเปลินแต่เล่าร่วมใจกันเป็นเก้านำขบวนมาไหว้สาพระธาตุเจ้าปูแจงามเจ้า
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางตาล
เงินคำเกี่ยวเป็นรถแรง เราขี่หลังควายตามท้องนามันนาทำบุญตกนา